สวัสดีค่ะพี่มิว สวัสดีครับน้อง N'namo สวัสดีครับก่อน มาทำอะไรกันคะ
รอรถตู้
อ๋อ มารอขึ้นรถตู้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ทำไมรถตู้ไม่ไปรับหน้าที่หน้าบ้านล่ะลูก
แม่ไปหาหมอ
หรอ ก็เลยต้องมารอที่สี่แยก น้อง N'namo จะนั่งข้างหน้าหรือข้างหลังลูก
ข้างหน้ากับพี่มิว
หรอ แม่ว่าต้องแยกกันนั่งนะ
มือแรก
แยกไหม
แยกแยกกันหน้ากันหน้า
ถ้าไม่แยกก็ห้ามทะเลาะกัน โอเคไหม ไว้ใจได้ไหมพี่มิวอ่ะ N'namo ไว้ใจได้ไหมลูก
ได้
ใช่ไหมนะ
อย่างเมื่อวานตอนเช้าหนูก็ล่อน้อง
โม โม ถอยมาลูก โอ้ N'namo ถอยออกมา ถอยออกมา ไปไหม ไปกับตานานไหม
ไปเลยไปเลย ไปเร็วเร็วเลย เร็วเร็วเลย ไปเลยไปเลย ไปเร็วเลยไปเร็วเลย
สวัสดีหรือยังสวัสดีครับหรือยังไปโรงเรียนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับตานายก่อนลูก
สวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีครับแบบทหารก็ได้อะ
แบบทหารก็ได้ลูก
สวัสดีครับ อาใส่หมวก สวัสดีครับ เออโห
เออ
อย่าไปใกล้ถนนลูกเดี๋ยวรถชน
ไปเลย
บ๊ายบาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ๊ายบายตอนนั้น
ได้อีหยังกันน่ะ ปลาน้อยหรือปลาใหญ่
โอ้โห